เก้าอี้เกมมิ่งรุ่นโอนิมารุในราคา พันเก้าร้อยห้าสิบ สุดเท่ไม่โกงมีปลายทางได้อะไรบ้างไปดูกัน แถมหมอนรองคอและหลังพร้อมระบบสั่น ปรับขึ้นลงได้ดังใจ เอนนอนไฉไลสบายสุดฟิน โครงสร้างแข็งแรงรับน้ำหนักร้อยโล สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงน้องเล็กคนสุดท้องจากแบรนด์เทนกูกับเก้าอี้รุ่นโอนิมารุในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ พร้อมฟังก์ชันจัดเต็มที่ผมเล่าไปแล้วด้านหน้านั่นเอง แต่ตอนนี้ครับผมจะมาพูดถึงดีไซน์แล้วก็ inspiration ของมันมากกว่า ตัวนี้มีความโดดเด่นที่ดีไซน์มีความฉูดฉาด แต่ความฉูดฉาดนั้นได้มาจากตัวละครระดับโลกทั้งหมด
Okay.
ห้า ตัวไปดูกันว่าจะมีตัวอะไรกันบ้างครับ เริ่มจากสีแรกที่จี๊ดจ๊าดและฉูดฉาดที่สุดกับสี Marvel Red นะครับ ตัวนี้ได้ inspiration มาจากกัปตัน Marvel ครับ ตัดมากับสีที่สองครับ เมื่อกี้เราไปอยู่ฝั่ง Marvel กันแล้ว มาที่ ดี ซี กันบ้าง สีดำคมเข้มแบบนี้ต้องชื่อสีว่า The Dark Knight จาก Batman เท่านั้นครับ ส่วนสีที่สามครับ เรามาฝั่งญี่ปุ่นกันบ้าง ตัวนี้เนี่ยได้ inspiration มาจากการ์ตูนดังระดับโลกจาก One Piece ซึ่งตัวนี้ inspiration ของเขาก็คือ Doflamingo บอสจากภาค Dressrosa นั่นเอง สีที่สี่ ส่งประกวดจาก Universal Studio ตัวนี้ได้ inspiration มาจาก Optimus Prime นะครับ เพราะฉะนั้นสีนี้มีชื่อว่า Ultra Black สีสุดท้ายเรายังอยู่กันในธีมของหุ่นยนต์นะครับ กับสี White Saber ตัวนี้ได้ inspiration มาจาก อาร์ เอส เจ็ดแปดสอง จากเรื่องกันดั้มครับผม สำหรับใครที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมของเจ้าโอนิมารุในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ก็สามารถทักมาคุยกันได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Shopee Lazada เว็บไซต์ ไลน์ แอด YouTube รวมถึง Instagram ของเราสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ